อาลูก
อา
นี่ขาเปี้ยนที่มือเนี่ย
อา
ที่หลา
อา
มึงเป็นยังไง
มันมีแฮง
สี่แม่เอ้ย
แม่ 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 แม่
มึงเป็นหยังอีก
ไปมาแล้ว มากูขึ้น
หยุด มึงมาแม่กูแม่ อีโบราณกากี
อ้าว
วันทองสองใจ
อ้าว
อีผู้หญิงหลายผัว อีผู้หญิงหีเขียว
แม่พ่อมึง
อย่างเงี้ย ที่ปอดตั้งในบ้านมาเลย
ยังที่กูผูกไฟกันไว้อยู่นี่
ไม่ยังล่ะ
ฮะ
ไม่ยัง
เอาไว้จะคืน
ผู้ใด
เอาศพพ่อสูน
เอาปวดขาซื้อแล้วว่าตาย
เอามาตั้งตาย
เออ
จะพวกมึงเอาไฟอยู่ศพมาบอกพี่ภาพเลย
เป็นพ่อเนาะ
กูผูกกันปอบ
โอ้ กันปอบเขา
กันปอบออกจากกูนี่ โอ้ย ปวดขาซื่อๆ เขาไปหาคอย นอกจากหมอยาไปนี่
เอ้า
เอ้า
เขตพุทไธสงข่อยปัวมาวัดโรคปวดขาปวดแข้ง วางแรงนี่สองคน โอ้ย เราไปหาหมอถอยได้นั่น หมอว่าสิตัดนิ้วโป้ตีนเรา เราเป็นเบาหวาน ก็ยาแล้วข่อยไปกิน บ่ได้ตัดนิ้วโป้ตีนเลย
เศร้าเลย
ตัดเหงาขานี่
ตอนนี้ลูกขาแม่งตายเส้นหนึ่ง
อ่ะ สามารถไปใส่
ฮะ
สามารถไปใส่
ไปหาหมอโม่สองสามคน
ลาเอิ้นลูกมันพวงมาทำความสะอาดบ้าน เฮ็ดได้กินแล้ว อยู่ในกินในทา
บอกเลยล่ะ
มันมา